สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามผลต้นแตงกวา หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้ลงคลิปปราบเพลี้ยและแมลงเต่าแตงนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ต้นแตงกวาของเราโตขึ้นมากเลยค่ะ แต่สองสามวันก่อนพายุเข้าฝนตกอย่างหนัก วันนี้เราก็จะมาบำรุงและกำจัดเพลี้ยและแมลงกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ นี่คือน้ำด่างขี้เถ้านะคะที่เราได้แช่ทิ้งไว้ค่ะ ส่วนในขวดนี้เราก็ได้ทำการกรองเอาแต่ น้ำใสๆของมันนะคะ น้ำด่างขี้เถ้า จะช่วยกำจัดเพลี้ยและไล่แมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีสารซิลิก้าที่ช่วยบำรุงพืชผักของเราให้แข็งแรงเขียวงามอีกด้วยค่ะ และเราก็จะมาบำรุงด้วยน้ำหมักมูลวัวค่ะ และใช้ น้ำยาล้างจานเพื่อเป็นสารจับใบ เราเตรียมน้ำเปล่ามาสามลิตรนะคะ ใส่น้ำหมักมูลวัวนะคะ หรือน้ำหมักขี้วัวลงไปเลยค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเปล่าใส่กระบอกฉีดสองลิตรนะคะ ใส่น้ำด่างขี้เถ้าประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ สารจับใบแล้วใส่หนึ่งฝานะคะ ราดรดให้ชุ่มเลยนะคะ ใช้สูตรนี้ทุกๆห้าวันค่ะ เพื่อช่วยในการบำรุง ต้นแตงกวาของเราก็จะเขียวงามโตเร็ว สุดท้ายเราก็จะนำน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ มาฉีดพ่นทางใบ เพื่อป้องกันเพลี้ยและแมลงมารบกวนต้นแตงกวาของเรานะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ ทำควบคู่กันไปทุกๆห้าวันนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ